สวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้เราอยู่ที่เมืองเขลางนคร หรือจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
วัดโป่งสนุกเหนือ
วัดปงสนุกเหนือนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ ตามมาเลยค่ะ
นี่นะคะ เราเดินเข้ามาด้านในก็มาเจอกับ
วิหารเล็ก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันค่ะว่ามีอะไรบ้างที่วัดนี้นะคะ ถือเป็นอีกวัดหนึ่งในจังหวัดลำปางที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ที่วัดนี้นะคะ เป็นวัดที่มีศิลปะสวยงามและมีอายุมากกว่า
หนึ่งพันสามร้อยปี
ใช่ค่ะ และที่นี่นะคะ เป็นวัดแรกในประเทศไทยนะคะ ที่ได้รับรางวัลการอนุรักษ์มรดกโลกนะคะ ทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกจากองค์การยูเนสโกนะทุกคน นี่เลยค่ะ ด้านในวิหารตรงนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นอนุสรณ์สถานเสาหลักเมืองหลังแรกของจังหวัดลำปางนะทุกคน จะอยู่ตรงหน้าวิหารเล็กตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันค่ะว่าจะเป็นยังไงเดินเข้ามาด้านในตรงนี้นะคะ ก็มาเจอกับวิหารพระเจ้าแสนแซ่นะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระเจ้าแสนแซ่สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงต่อ เดินขึ้นบันไดนาคไปนะคะ ก็จะพบกับวิหารพระเจ้าพันองค์นะทุกคน ที่เรียกว่าวิหารพระเจ้าพันองค์นั้นก็เพราะว่ารอบๆวิหารด้านในนั้น มีพระพิมพ์องค์เล็กจำนวน
หนึ่งพันแปดสิบองค์
ประดับอยู่รอบวิหารด้านในเลยค่ะ นี่นะคะ ซึ่งในปี สองพันแปด นะ วิหารพระเจ้าพันองค์หลังนี้ ได้รับรางวัลการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมดีเด่นจากยูเนสโกนะคะ วิหารพระเจ้าพันองค์หลังนี้สร้างด้วยไม้นะ เป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่ แบบไทยจีนพม่าผสมผสานกันนะคะ ซึ่งเป็นวิหารที่งดงามมากๆค่ะ ด้านข้างวิหารเราก็จะเจอเป็นเจดีย์นะคะทุกคน ตรงนี้เจดีย์จะเป็นสีทองอร่ามเลยค่ะ สวยงามมากๆเดินมาด้านข้างตัวเจดีย์นะคะทุกคน เราก็จะมาเจอศาลาเล็กๆตรงนี้ที่มียักษ์อยู่นะทุกคน เขาไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ ส่วนอาคารข้างๆจะเป็นที่ประดิษฐานของ
พระนอนองค์ใหญ่
ใช่ค่ะ จะเป็นพระนอนองค์ใหญ่นะทุกคน จะอยู่ด้านหลังเจดีย์แล้วก็วิหารพระเจ้าพันองค์นะคะ เป็นองค์ที่ใหญ่มากๆวันที่เราไปเขาปิดนะ เลยไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะ แต่เราก็ถ่ายผ่านลูกกรงมาให้ดูนะ มีความพยายามค่ะ เราไหว้พระด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลยลงมาด้านล่างนะทุกคน แล้วก็มาเจอกับนี่เลยค่ะ ศาลาเล็กๆสามสี่หลังตรงนี้นะคะ จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะ แล้วก็มีพระพุทธรูปต่างๆนะคะ ให้เรา ไปกราบไหว้นะคะ เราสามารถไปไหว้ได้เลยนะ แล้วก็ด้านตรงข้ามกับศาลาเล็กๆตรงนี้นะคะ จะเป็นอุโบสถอีกหลังนึง ซึ่งเขาปิดอยู่นะ เราเลยไม่ได้เข้าไปนะคะ จึงไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะทุกคน ตรงนี้เป็นอุโบสถที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะทุกคน เขาปิดอยู่นะคะ เลยไม่ได้เข้าไปนะ จึงไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ
เราไหว้พระเที่ยวชมวัดกันพอสมควรแล้ว เราจะกลับกันแล้วนะคะ คลิปต่อไปเราจะไปที่ไหน อย่าลืม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ